สวัสดีครับผมไม่ดู caster ผมจะ cast เกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคย หลังจาก part ที่แล้วที่ผมได้อัปเดตครั้งใหญ่ไปก็มีหลายท่านบอกในกล่องคอมเมนต์เป็นเสียงในการผมนะ บอกให้พี่ มึงบอกว่า Dark Peasant อ่อนก็เพราะมึงใช้ M16 ระยะไกลแม่งโกง Dark Peasant แม่งโกงที่สุดในเกม Dark Peasant แม่งเทพที่สุด มึงอะไร M16 ไม่ใช่ต้อง Dark Peasant ผมก็บอกทำไมวะไอ้ Dark Peasant มันเทพขนาดนั้นเลยไง ผมไม่เข้าใจนะก็มันแพ้ M16 เห็นๆเนี่ย ดังนั้น part นี้ผมจะมาขอดูความเทพของไอ้ Dark Peasant แบบเต็มๆก็แล้วกัน ผมจะให้ไอ้ Dark Peasant มาเจอกับตัวละครที่ผมจะจัดเตรียมมาเจอกับมันมาดูซิว่ามันจะเทพจริงอย่างที่ท่านบอกป่ะ บอกว่ามันเทพอย่างงู้นอย่างนี้ผมยังไม่เห็น มาดูที่ว่าจะเห็นไหมโอเคมา <laughs> คือผมตกใจเลยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยส่วนใหญ่ในกล่องคอมเมนต์เลยบอก Dark Peasant มันเทพอย่างนั้นเนี่ยคือตอนที่ผมทำไปผมไม่เห็นใช่ไหม โอเคมาลองดูกัน บางท่านก็บอกว่าเฮ้ยพี่ M16 วางระยะไกลมันก็ได้เปรียบได้ผมนะงั้นคราวนี้ Dark Peasant เจอ M16 ระยะติดตัวมาดูซิว่ามันจะชนะไหมโอเคมา ดูกัน โอ้ shit <laughs> เปิดมาก็ถึงเลยผมนะ คือเปิดมา M16 โดนคือเดินชน M16 ทีเดียวตายเลยเหรอ อ๋อคือขอแค่ Dark Peasant ได้ตบแค่ทีเดียวก็คือตาย โอเคผมเริ่มจะมองเห็นแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วมันเทพจริงๆอันเนี้ย Dark Peasant ปะทะ Peasant หรือชาวบ้านธรรมดาหรือซอมบี้60 คน มาดูซิว่า Dark Peasant จะรับมือกับคนหมู่มากได้ไหมผมจัดให้ชาวบ้าน60 คนไปลุมมันดูนี่จะได้เปล่าโอเคมา อู้ นี่ผมนะ Dark Peasant มีความสามารถคือโอ้โหจะเรียกหนามมาทิ่มโอ้โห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  ในขณะที่คนโดนเสียบกันเป็นกุ้งย่าง Dark Peasant เดินผ่านไปโอ้โห เออเว้ยมันใช้ได้เว้ยเมื่อกี้แม่งอย่างหล่อผมนะมันคือมันเดินไปท่ามกลางคนมากมายแล้วก็ทิ่มคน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  ทิ่มเป็นไก่เสียบไม้เลยชิบหายแล้วก็เดินไปอย่างใจเย็น สมแล้วที่เรียกว่าเจ้าแห่งศาสตร์ความมืด Dark Lord Dark Peasant มันเก่งจริงครับผมโอเคผมพอเข้าใจแล้วทำไมทุกท่านถึงบอกว่ามันโกงขอแค่มันได้เข้าไปโจมตีอ่ะ ถ้างั้นผมต้องหาตัวถึกๆมาสู้กับมันบ้าง ตัวอะไรที่ Dark Peasant เจอกับ Chicken Man Man ไหม เพราะว่าบอส Chicken Man Man ก็ได้จัดว่าเป็นตัวที่เทพที่สุดในเกมที่ผ่านมาถ้ามันชนะตัวนี้ได้ก็ เราจะต้องมาลองคุยกันว่าใครเทพจริงๆโอเคมา Dark Peasant ปะทะบอส Chicken Man Man บอสที่ไก่ไก่ มา Dark Peasant เดินโอ้โห Dark Peasant เสียบบอสขี้ไก่ไก่ เสียบเป้ารัวๆผมนะเห็นป่ะไม่เสียบเป้ารัวๆ ผมนี่เจ็บแทนบอสขี้ไก่ไก่ แต่ว่าเร็วมากเลยนะบอสขี้ไก่ไก่แพ้อย่างรวดเร็วเลยทั้งที่มันเป็นตัวที่ถึกนะ แต่ที่ผมหาคือแม่งเสียบแต่ตรงเป้าไว้ <laughs> งั้นสมมุติว่าเจอ2ตัวบ้างผมนะบอสขี้ไก่ไก่2ตัวปะทะเจ้าแห่งความมืด Dark Peasant มาดูซิว่าใครจะชนะ มาดูว่า Dark Peasant มันจะเทพพอที่จัดการกับไอ้บอสขี้ไก่ไก่ได้2ตัวหรือเปล่าแม่งแทงเป้าอีก <laughs> คือทำไมมึงต้องแทงเป้าแทงเป้าทะลุถึงหน้าอก <laughs> โคตรสยอง ดูบอสขี้ไก่ไก่กูดิ้นเลยแอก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 ดิ้นไปดิ้นมา โอ้โหส่วนไอ้ Dark Peasant ก็เดินวนไปวนมาอยู่ใต้เป้าผมนะเอาหนามแทงขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โหแม่งแทงเป็นเม่นเลยดูดิ มึงแทงซะกูนึกว่าไอ้บอสขี้ไก่ไก่มีขนหน้าอก <laughs> มึงแทงทะลุขึ้นมาซะอย่างนั้น เดินวนไปเดินวนมาแล้วก็แทงไปเรื่อยๆผมนะบอสขี้ไก่ไก่กูก็ดิ้นเป็นโอ้โหดิ้นเป็นลูกขนุนเลย โอ้โห <laughs> ในขณะที่บอสขี้ไก่ไก่ยังเสกลูกน้องออกมาเรื่อยๆแต่ว่า เรียบร้อยผมนะ สีน้ำเงินชนะ แทงหมดโดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยแม่งเท่ไว้เจ้าแห่งความมืด ชนะบอสขี้ไก่ไก่ได้แล้วก็งั้นถ้าเจ้าแห่งความมืดเจอซูเปอร์แมนนะใครชนะเรายังไม่เคยลองใช่ไหมมาลองดูกันมา เจ้าแห่งความมืดปะทะซูเปอร์แมนชื่อตาย อย่างรวดเร็วว่าผมพลังโจมตีมันถือว่าน่าจะโกงที่สุดในเกมผมน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วคือโดนทีเดียวแทบจะตาย งั้นลองมาเจอกับซูเปอร์บ็อกเซอร์บ้าง มาเจ้าแห่งความมืดปะทะซูเปอร์บ็อกเซอร์ โอ้ตาย คือถ้าเกิดบอสไอ้ Dark Peasant นี่ได้เข้าถึงก่อนนี่ก็คือเจ็บเลยผมนะไม่มีใครทนได้ M16 ก็เหมือนกันจะโดนทีเดียวตายเลย แปลว่ามันเก่งจริงแต่ว่ามันจะเรียกตัวเองว่าเจ้าแห่งความมืดไม่ได้เมื่อมันยังไม่ชนะโดนัลด์ทรัมป์และฮิลลารีพร้อมกันนะผมนะสองตัวป่วนแห่งอเมริกา <laughs> แห่งการเมืองแห่งอเมริกาถ้าเกิด Dark Peasant ชนะไม่ได้ยังไม่ถือว่ามันเป็นเจ้าแห่งความมืดที่ดีพอโอเคมา ฮิลลารีคลินตันและโดนัลด์ทรัมป์ร่วมมือกันจัดการเจ้าแห่งความมืด มันยังพูดไม่จบเลย <laughs> โดนัลด์ทรัมป์ยังพูดไม่จบเลยมันแพ้ซะแล้ว <laughs> เจ้าแห่งความมืดมันเก่งเว้ยมันตีแรงอ่ะคือมันตีแรงมาก ดูดิว่าผมจะเอาอะไรไปสู้มัน เจ้าแห่งความมืดมันเก่งกับพวกที่เดินช้าๆเฉยๆใช่ไหมงั้นผมขอเอานัก drift 10 คันเจอเจ้าแห่งความมืดผมนะนัก drift จะ drift ไป drift มาดูซิว่าเจ้าแห่งความมืดจะจับได้ป่ะ3 4 5 6 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10ครบมาเริ่มกันเลย นัก drift โหและ drift เป็นไว้ drift เป็นเรียนดีด้วยนะเป็นกวางประจำเทศกาลหิมะเปล่าแต่ว่าโอ้โหรถพังไปทีละคันครับผมนะไม่ทันได้ drift เลยแม่ง <laughs> นี่มันคริสต์มาสแห่งความมืดหรือไง <laughs> มีแต่น้ำทิ่มเต็มไปหมดเจ้าแห่งความมืดแทงตายหมดครับผมแม่งเก่งแม่งเก่งงั้นต่อไปเจ้าแห่งความมืดเจอกับ master นินจา10ตัว master นินจาเรารู้อยู่แล้วว่ามันปารัวขนาดไหนบอกนะ3 4 5มา master นินจา10ตัวเจอเจ้าแห่งความมืดไปหัวหน้านินจาจะมาช่วยโลกจากเจ้าแห่งความมืดในการปาโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งทิมเจ้านินจาเรียงเป็นแถวเลย <laughs> ดูไปดูมาก็สวยนะไอการทิ่มหนามขึ้นมาเรียงเป็นแถวเมื่อกี้ <laughs> มันเหมือนกับพิธีกรรมในนรกอะไรแบบนี้เลย <laughs> โคตรโหดอะโอเคการทดสอบสุดท้ายถ้ามันจะเรียกว่ามันเก่งสุดในเกมจริงมันต้องล้ม M16 ระยะประชิด10ตัวได้ ผมยังเชื่อว่า M16 อะ ในราคาตังเท่ากันเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โกงที่สุด M16 คือมัน 3,000 ไง Dark Peasant 20,000 แต่ถ้าเกิด Dark Peasant ล้ม M16 10 ตัวได้พร้อมกันระยะประชิดแบบนี้ผมจะนับถือมันโอเคมา หน้าไหม้ครับผมนะ <laughs> หน้าไหม้ครับผมนะบอกเลย <laughs> จิ้มได้ตัวหนึ่งไงจิ้มได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าตัวอื่นของ M16 ก็จะมาลุมยิง กลิ้งครับผมนะ รวมกว่า โดนยิงจนปลิวออกนอกแมปแล้วคิดดูกันแต่ว่ามันถึกจริงครับผมนะ M16 ยิงไม่ตายเลยโอ้โหแต่ว่าจะโดนยิงจนตกแมป <laughs> ใจความมืดบอกมึงก็เกินไป <laughs> ลอยไปแล้วครับเจ้าแห่งความมืดเรา มางั้นคราวนี้ตัดสินกันเลยเจ้าแห่งความมืดราคา 20,000 ผมจะตั้ง M16 ราคา 20,000 เท่ากัน ถ้ามันชนะได้ 21,000 เกินมานิดนึงไม่เป็นไร ถ้าเจ้าแห่งความมืดชนะ M16 ระยะนี้ได้ผมจะให้มันเก่งกว่าในราคาที่เท่ากันแต่ถ้าเกิดเจ้าแห่งความมืดแพ้ในราคาที่เท่ากัน M16 ในราคาตามราคา M16 จะเป็นตัวละครที่โกงที่สุดในเกมครับผมนะโอเคมาตัดสินกันเลยว่ามึงโกงที่สุดในเกมจริงไหมมา หน้าไหม้ครับผมนะ <laughs> แทงได้ตัวเดียวจากนั้นตัวละครเจ้าแห่งความมืดก็ถูกยิงไป เป็นอันตัดสินครับผมนะตัวละคร M16 ในราคาที่เท่ากันตัวละครที่โกงที่สุดในเกมครับผม เห็นไหมเจ้าแห่งความมืดราคา 20,000 แต่ว่าถ้าเกิดเอา M16 มาซื้อในราคา 20,000 M16 จะชนะได้อย่างไม่ยาก ผมให้ระยะประชิดเลยเห็นไหมเมื่อกี้มันติดกันแล้วนะจะมาอ้างว่าระยะไกลไม่ได้นะไปแล้วนะ M16 เรียบร้อยผมนะเจ้าแห่งความมืดเก่งจริงแต่ในราคาที่เข้ากัน M16 โกงที่สุดในเกมครับผมตัดสินแล้วแค่นะ ลอยไปไหนแล้ววะเนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นตัวละคร Dark Peasant ก็ถือว่ามันโหดและมันก็ดูน่าเกรงขามจริงผมชอบนะ ไม่ได้ว่าแย่อะไร Dark Peasant แม่ง <laughs> คือมันท่าโจมตีมันก็โหดดีอะดูดิ <laughs> แทงไปแทงมาเดินไปชิวๆแล้วก็เดินแทงคนเป็นกุ้งเสียบไม้ไปเรื่อยๆถือว่าเป็นตัวละครที่อำมหิตแล้วก็น่าเกรงขาม และก็เท่ด้วยอะดูดิ เดินไปเดินมาแล้วก็ทิ้งคนที่โดนเสียบไว้ด้านหลังถือว่าเท่ดีครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่บอกถึงความเท่ของ Dark Peasant ผมนะมันก็เก่งจริงแหละผมก็ยอมรับแต่โอเคผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพิ่มเกมใจผมสร้างสรรค์การที่จะไปผมนะและถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อถ้าใครที่มี challenge น่าสนใจอยากจะดูตัวไหนสู้กับตัวไหนก็ทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะถ้าผมเห็นว่าน่าสนใจผมหยิบมาผมอาจจะเอามาก็ได้ request ทุกท่านทิ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะ หาคนที่มี request ที่น่าสนใจแล้วมาลองทำดูว่าถ้าตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นยังไง โอเคครับผมไว้เจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง